สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับศรีธารารีวิวนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว ต่อเติมหลังคานะครับ หลังคาโรงจอดรถ แล้วก็บิ้วอินตกแต่งภายในบ้าน แล้วก็จะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ อ่า มาดูหน้าบ้านกันก่อนเลย ระหว่างดำเนินการนะครับ ก่อสร้างต่อเติมตกแต่งภายใน กระจกเทมเปอร์ ผ้าม่าน วอลเปเปอร์ จัดสวน หลังคากันสาดชุดครัวนะครับ โดยศรีธาราโฮม Interior and Construction นะครับ เพื่อนๆคนใด อยากให้ปรึกษานะครับ อยากได้ปรึกข้อข้อปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ search Facebook ได้เลยครับ ศรีธาราโฮม หรือว่าที่อยู่ติดต่อตามนี้นะครับ เริ่มพามาดูตั้งแต่โรงจอดรถภายในบ้านนะครับ ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่งานฐานรากเลย งานฐานรากของเรานะครับ ใช้เข็มเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ เสาเข็มหกเหลี่ยม หกเมตร สี่ต้น นะครับ ต่อหนึ่งหลุม ทำฟุตติ้งนะครับ แล้วก็ ก่อฐานเสาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อรับน้ำหนักโครงสร้างจากหลังคา นี่นะครับ อ่า เสาตัวนี้เป็นเสาแผ่นะครับ โครงเหล็กสีดำ เป็นเหล็กมาตรฐานมอกทั้งหมดนะครับ งานนี้เราก็เพิ่งเก็บสีไปเมื่อสักครู่หนึ่ง มองในมุมกว้างนะครับ จะเห็นว่า เสาฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กหน้าสี่นะครับ หน้าสี่นิ้วสองเส้นนะครับ แล้วก็จะมีหน้าสองนิ้วคั่นตรงกลางเพื่อตกแต่งลวดลายให้สวยงามนะครับ ด้านบนจะเป็นสไตล์ทรงโมเดิร์นเหล็กซ้อนกันสองชั้นนะครับ มีรางน้ำและท่อระบายน้ำให้ด้วยนะครับ ท่อระบายน้ำเราก็เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ ระบายลงถึงด้านล่าง ส่วนต่อไปก็จะเป็นวัสดุมุงนะครับ วัสดุมุงเนี่ยเราก็ใช้เป็น หลังคาเมทัลชีทนะครับ บุฉนวน พี ยู หนา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ข้อดีของฉนวน พี ยู ก็คือช่วยกัน กันรังสี ยู วี นะครับ ช่วยลดความร้อนภายในบ้าน ต้องบอกเลยว่าคุณสมบัติเนี่ยพอๆกับหลังคาไวนิลเลยนะครับ แต่ลูกค้าจะ มีงบประมาณในการทำตรงนี้ที่ถูกลงนะครับ เป็นยังไงครับ ดูสีครับ เรียบเนียนนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ดูความใหญ่ของเสานะครับ อันนี้มือผมนะ เท่าเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหล็กที่เราใช้เป็นเหล็กขนาดมอกนะครับ เป็นเหล็กมอกสองจุดสาม มิล ซึ่งหนามากๆนะครับ ในการทาสีเนี่ยเราเคลือบสนิมให้ก่อนนะครับ ทุก ทุกทุกเส้นเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ท้ายวิดีโอคลิปให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นงานเดินระบบไฟครับ เดินระบบไฟก็ เดินผ่านท่อ พี วี ซี ครับ ร้อยสายมีท่อรีดนะครับ ติดยึด ตัวก้ามปูให้เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าเป็นงานเนี้ยบเลยทีเดียว นี่นะครับ ท่อไฟเราก็เดินมาจาก ไฟเดิมของลูกค้านะครับ มองในมุมกว้างครับ ก็จะสวยงามอย่างนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งผลงานที่ออกมาลูกค้าค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ปรึกษาประเมินหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีข้อผูกมัดนะครับ ต่อมาพามาดูในบ้านนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการ ตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนมากมายนะครับ ก็จะพยายามให้มันเป็นคลิปเดียวที่รวบรัดที่สุดนะครับ ต่อมาผลงานอีกชิ้นหนึ่งของเราก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ ตัวนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ฉากกั้น partition ห้องนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะกั้นนะครับในส่วนของตัวบ้านให้เป็นแยกเป็นสองโซนนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ตัวนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขก นะครับ ในส่วนของ partition ตัวนี้นะครับ ที่เราได้มีการ built-in ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดใกล้ๆเลย เริ่มจากโครงสร้างกันก่อนนะครับ โครงสร้างของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไม้ particle ไม้อัดหรือไม้ เอ็ม ดี เอฟ ทั่วไปนะครับ ของเราจะใช้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ก็คือไม้เป็นไม้อัดเหมือนกัน แต่เป็นไม้อัดเกรดพรีเมียมเกรดส่งออกนะครับ ตัวเนื้อไม้เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวคืออะไร สีเขียวก็คือสารที่เราผสมลงไปในไม้ที่ช่วยในการกันปลวกนะครับ กันความชื้น ซึ่งแน่นอนว่า เฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ จะมีปัญหาเรื่องความชื้น ทำให้ตัวไม้เนี่ยผุพองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยสังเกตเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาเวลาเราเอาแก้วน้ำไปวางปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น ก็จะมีเขาเรียกว่า มีเป็นรอยวงอยู่ตรงนี้ครับ เป็นรอยวงแก้วน้ำที่ปูดๆขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เฟอร์นิเจอร์เราชำรุด นะครับ แต่ตัวนี้รับประกันได้เลยเรื่องคุณภาพการกันน้ำนะครับ ไม่มีให้เห็นอย่างแน่นอน นะครับ อ่า เฟอร์นิเจอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีความต้องการอยากจะได้เป็น เอ่อ partition กั้นแบ่งโซนนะครับ แต่ว่าอยากได้ความหรูหราของระแนงพรางตาขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็เลยออกแบบให้นะครับ อย่างที่เห็นเลย ตัวนี้ต้องเรียนแจ้งคุณลูกค้าก่อนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกแบบนะครับ อ่า นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นระแนงนะครับ เคาะให้ดูครับ จะเห็นถึงความ หนาแน่นของตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ แน่นมากนะครับ นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นไม้ที่เราใช้วางของนะครับ เป็นชั้นสำหรับวางของ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ช่วยยึดตัว อ่า ระแนงด้วยนะครับ อ่า ก็จะมี ห้า ชั้นนะครับ ไว้สำหรับตกแต่งของอย่างนี้ตามสไตล์ที่คุณลูกค้าชอบเลย นะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับ ก็ออกแบบให้ฟรีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปตัวอย่างไว้ท้ายคลิปนะครับ ว่าหน้าตาตอนที่ เอ่อ ออกแบบกับตอนที่ตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แตกต่างกันยังไงบ้าง ต่อมานะครับ นอกจากช่องแล้วเนี่ย ด้านล่างครับจะเป็นลิ้นชักนะครับ อ่า จะเป็นลิ้นชักนะครับ จะเป็นลิ้นชักปึ๊บ จะเป็นลิ้นชักทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ เรามีการนะครับยกระดับเหลือเหนือจากตัวพื้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ทำความสะอาดการใช้สอย แล้วก็อายุการใช้งานของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ด้วยคุณสมบัติของไม้ตัวนี้ครับ ที่ทั้งแข็งทั้งทนนะครับ แล้วก็กันน้ำเนี่ย สามารถนะครับ สามารถขึ้นไปเหยียบบนนี้ได้เลย การันตีคุณภาพเลยในการขึ้นไปเหยียบนะครับ ก็ตอนทำงานเนี่ย ตอนที่ขึ้นไปเก็บงานพวกนี้ครับ ก็ช่างผมก็ขึ้นไปเหยียบ ไม่มีปัญหาการคดการโก่งการงอใดๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นข้อดีของเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เราจะทำให้เข้าขอบกับผนังพอดีเป๊ะๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอปัญหาซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแล้ว เหลือที่ว่างตรงไม่เข้าผนังพอดีหรือเหลือช่องว่างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เฟอร์นิเจอร์ built-in เราจะหมดปัญหาตรงนั้นไป หลังจากเราได้ชมรีวิวของตัว built-in ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ผลงานต่อเติมครัวภายในบ้านนะครับของเราอ่า ก็เริ่มมาที่ห้องครัวเลย นะครับ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านแฝดที่ทางโครงการนะครับ ได้แบ่งส่วนครัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราต่อเติมก็คือเริ่มในส่วน ด้านล่างก่อนนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวก่อปูนนะครับ เคาน์เตอร์ครัวก่อปูนก็จะดีกว่าเคาน์เตอร์ไม้ตรงที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานครัวบ่อยๆนะครับ ทำกับข้าวบ่อยๆ ก็จะ แข็งแรงทนทานกว่าเคาน์เตอร์ไม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในครัวเนี่ยมันก็ต้องมีน้ำนะครับ มีโดนน้ำมีเศษน้ำมงน้ำมันอย่างเงี้ยครับ ใช้ตัวปูนจะทนกว่าไม้นะครับ มาเริ่มดูในส่วนของเคาน์เตอร์เลยนะครับ เคาน์เตอร์ที่เราก่อเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ ปูผนังด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ซึ่งกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแบบเดียวกับกระเบื้องที่ปูพื้นเลยนะครับ แต่ว่าเราเลือกเฉดสีเฉดลายที่เหมือนหินได้นะครับ มีการใส่คิ้วนะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อความสวยงาม เคาน์เตอร์นะครับ ขนาดที่เราก่อขึ้นมาก็คือสูง แปดสิบห้า เซนนะครับ ลึก หกสิบ เซน นะครับ ความกว้างความยาวก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจานก็จะเป็นซิงค์สองหลุมนะครับ มีถาดวางจานนะครับ อันนี้ผมเปิดน้ำให้ดูนะครับ อ่าแล้วเรามาดูด้านในระบบการระบายน้ำของ เจ้าตัวซิงค์ล้างจานตัวนี้กันนะครับ เปิดมาเปิดหน้าบานสำเร็จรูปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นหน้าบานสำเร็จรูปนะครับ อ่าด้านในนะครับ จะเห็นว่าระบบท่อน้ำของเราเนี่ยจริงๆแล้วอะครับ ท่อน้ำเดิมที่ทางโครงการให้มานะครับ จุดท่อน้ำเดิมอยู่ด้านในตรงนู้นนะครับ เราก็ทำการเดินท่อใหม่ขึ้นมา เพื่อว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ ตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างจานให้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เดินท่อเข้ามาตรงนี้ให้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นผนังแล้วก็พื้นปูนเปลือยขัดมันนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยเราขัดมันแล้วเราเคลือบน้ำยานะครับ เคลือบสารกันซึมไปหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เคลือบสีให้มันเงานะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเงาปิ้งเลยนะครับ ตัวนี้กันน้ำด้วยนะครับ น้ำหยดลงมาเนี่ยไม่ซึมแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับฝาตู้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นลิ้นชักครับผมเป็นลิ้นชักสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ เราก็ก่อเคาน์เตอร์ขึ้นมาเพื่อให้ขนาดเขาเนี่ยรองรับกับตัวลิ้นชักสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนหน้าบานสำหรับใส่ถังแก๊สนะครับ อ่า ตัวนี้เราก็เว้นช่องไว้สำหรับใส่ถังแก๊สด้านในก็ขัดมันนะครับ ทางกันซึมสองฝั่งเหมือนกัน ด้าน top ของฝั่งนี้จะเห็นได้ว่านะครับเป็นเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สแบบ ฝังผนังฝังพื้นผิวเคาน์เตอร์ครัวเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือเหมือนหินแกรนิตเลยครับ ทนน้ำทนไฟนะครับ ทนรอยขีดข่วนได้นะครับ เหมือนกระเบื้องทั่วไปที่เราใช้กันเลยนะครับ ความแข็งแรงทนทานก็มากเลยนะครับ แต่ที่ใช้กระเบื้องไม่ใช้หินแกรนิโต้ไม่ใช้หินแกรนิต เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยจะมีงบประมาณในการก่อสร้างที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ เราสามารถเล่นลวดลายได้เยอะกว่านะครับ แน่นอนครับ พอมีเอ่อ พอมีเตาแก๊สแล้วเนี่ยก็ต้องมีปล่องดูดควันครับ นี่ตัวนี้เลยคือปล่องดูดควัน นะครับ ปล่องดูดควันที่เราทำการติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับ ก็จะมีเอ่อเลือกระดับได้สามระดับนะครับ ระดับหนึ่งเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงเนาะ ระดับสอง ระดับสามแรงมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตปิด นอกจากมีระดับเสียงแล้วเนี่ยยังเปิดไฟได้ด้วยครับ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นปล่องท่อระบายควันนะครับ ต้องเรียนแจ้งคุณลูกค้าก่อนว่า ในบ้านบ้านรูปแบบนี้ครับ เป็นบ้านแฝดเนาะที่ผนังฝั่งเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งกับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นบ้านที่เชื่อมกันนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วท่อทั่วท่อทั่วไปเนี่ยก็จะเจาะทะลุปล่องระบายควันทางนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับบ้านไทป์นี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะเป็นบ้านเพื่อนบ้านเราก็เลยทำการ เนี่ยนะครับ สร้างกล่องมวลเบาขึ้นมานะครับ เป็นกล่องฝ้ามวลเบา ซึ่งเราร้อยสายเดินท่อ ทั้งท่อไฟแล้วก็ปล่องระบายควันนะครับ ผ่านทางท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็เจาะระบายออกนอกบ้านนะครับ ซึ่งปล่องตัวครอบปล่องระบายควันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูท้ายวิดีโอคลิป พามาดูตัวปล่องตัวนี้นะครับ ปล่องตัวนี้เป็นปล่องที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ จะเห็นว่ามีการซีลรูระบายอากาศนะครับ ครบเลยไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะครับ การเก็บสีทาสีของเราก็ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนเรียกได้ว่าแทบจะไร้ที่ติเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ตัวนี้เป็นปลั๊กที่เราต่อเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเสียบตัวปลั๊กของเจ้า ท่อระบายควันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นปลั๊กเดิมของทางโครงการนะครับ เราก็ต่อเพิ่มนะครับ เดินผ่านท่อเข้ามานะครับ เก็บงานเรียบร้อยสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ สำหรับงานครัว ก็ วิดีโอคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่สละเวลารับชมจนมาถึงตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ต้องการคำปรึกษาหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางติดต่อที่ให้ไว้นะครับ ผมจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามเลยนะครับ สำหรับ Srithara Home ของเราเนาะก็รับตกแต่งต่อเติมนะครับ ทุกรูปแบบเกี่ยวกับบ้านเลยก็คือครบจบในหนึ่งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านกระจกเทมเปอร์ห้องน้ำจัดสวน นะครับโรงรถ บิ้วอิน เราทำรับทำหมดเลยนะครับ เพื่อให้ปัญหาของลูกค้าเนี่ยมาเป็นปัญหาของเราครบจบในที่เดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวพบกับรูปที่ผมสัญญาว่าจะลงให้ดูท้ายคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ